เออพี่ดีมากขอบคุณค่ะ
เยี่ยม
พี่ดีมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ดูข้างนี้ให้น้องด้วย
ข้างนี้ให้น้องหน่อยค่ะ
พ้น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 
เฮ้ย
ระวังไม่แม่น้องจะลงไม่ได้แล้วจะเปิด
โน่โน่
นู้น
ไปข้างในเลยข้างลึกๆเลย
สุดเลยสุดเลย
ไปกินก่อน
กินข้าวก่อน
สวัสดีครับ นี่ค่ะ น้องไปไหนอะ
ขอเสียงต้อนรับวิทย์ F1 ตี F4 กระชา F8 และไทย F9 พี่ฮอป F6 นะครับ โอ้โหเอาเสื้อใส่กางเกงด้วยเรียบร้อย
โอ้ยยังดิ
ประมาณนี้แหละ
ใช่ใช่
เบนหันมาหน่อย เบนหันมาหน่อยสิ
โอเคนะครับเดี๋ยวขอทั้งหมดมาร่วมถ่ายรูปร่วมกันเป็นหมู่แบบแน่นๆบีบๆสัก
เบนเจอครูรักยัง
เบนไปหาคู่รักก่อนสิลูก
เออ
ที่หนึ่งนะครับทีม AF นะครับ ขอ3คนในสนามนะครับห้ามใช้มือนะฮะห้ามเข้าไปในกรอบเส้นนั้น
เออ
สนามนะครับ ออกนะถ้ากติกาของเราถ้าเกิดเข้าไปชนทางด้านข้างเนี่ยถือว่าออกนะครับลูกออกนะฮะ ส่วนแฟนคลับ
เดี๋ยวขออนุญาตดูด้วยนะครับยังไงเหยียบเชือกครับโดนจุดโทษครับโอ ตอนนี้ครับ AF จะเปลี่ยนเอาจอมขมังเวทลงนะครับ
จุดโทษคือ ผู้รักษาประตูยืนนิ่งๆนะครับ ห้ามสกัดนะครับ
เดี๋ยวอธิบายกติกากันนะครับจุดโทษนี้ผู้รักษาประตูต้องยืนนิ่งๆรอให้ผู้เล่นเตะอัดหน้าอย่างเดียวนะครับ ครับผม ยิงลูกนี้ go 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 go
ขาตั้งกล้อง
ผู้ทำประตูของ ครับผมผู้ยิงประตูนี่ ไม่ประสงค์จะออกนามครับ ยิงไปก่อนเอาแล้วครับ AF พิวิทย์ลงไปแล้วนะครับนี่
ทำไมขาวอย่างนั้นวะ
เรียกว่าจะ
อะไรนะขาวหอมมากนั่นน่ะเหรอ
อยู่ที่แกจะท่องมนต์เมื่อไหร่
เส้นเลือดขึ้น
มนต์ดำเมื่อไหร่นี่ยิงไม่เข้าแน่นอน พิวิทย์ไปตีเอง ตีไม่กล้าทางหลังครับกลัว ตกขอบตัดบอลไว้ได้แผงหลังตัวตัดเกมครับ เก่งชัชวาล
ใช่
นี่ครับ
ก็ตั้งแต่เขาไป
ทักษะการจะลอดด่านเขานี่ไม่สามารถทำได้เพราะว่าเขาอ่านลอดด่านคนอื่นอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
หลังจากได้หน้าลืมหลัง
ซึ่งเบนบอกว่าเขาทำเพลง
ประมาณเดือนหนึ่ง
ส่งได้ไม่ส่งยิงได้ไม่ยิงขอลอดด่านก่อนคุณนอนหลับแน่นอน
ให้แต่แบบตอนนั้นเบนก็บอกว่าเสร็จแล้วแต่รอเขาปล่อยอย่างเดียว เขาก็
เดี๋ยวลงไป
รอเซอร์ไพรส์จริงๆแล้ว
โอ๊ยนี่ครับนี่บอกว่า
แต่โอเคนะจังหวะดี
นี่ฮะสาเหตุที่ทำไมสนามฟุตบอลถึงปลูกหญ้าเวลาปลูกมะม่วงแล้วมันเกะกะเนี่ยครับ
ทำไมถึงเป็นดีเดย์ ทำไมถึงเป็นดีเดย์
เนี่ยฮะ เห็นได้ชัดเจน
เป็น การตลาดนะปะไม่เปิดเผยชื่อศิลปิน
โถ ล่อซะหมอสมหายเลย
เบนเดาว่า มันมีสองอย่างคือเขาบอกว่าดีเดย์อาจจะหมายถึงว่าเป็นเลิก
หมอสมก็นึกว่านิ้วใครเอามาทิ่มตาที่ไหนได้กิ่งมะม่วง
เหมือนเป็นเลิกปล่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่มันออกมาแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วมี
แต่ว่า
ครับนอกจากนี้ตัวผู้เล่นแล้วยังต้องเลี้ยงออกกิ่งมะม่วงด้วยนะ
ศิลปินมีเพลงในอัลบั้มอ่ะ 4 เพลงที่ลงในจุกแล้วอ่ะ
อ่า เบนกำลังคิดว่าหรืออีกอันหนึ่งอาจจะเป็นแบบว่า
เก๋ ยังไม่ลงครับผม
เขาอาจจะเป็น
ลงช่วงท้ายปลายเกมครับ
เหมือนเป็นโปรเจกต์หรือเป็นวงที่แบบว่าเขาอยาก
เดี๋ยวไม่ลงเจอกับ AF ลงกับชุดนี้ผมลงมาเตะ
ดันให้เด็ก
คนไม่มีชื่อ
แน่นอนครับ และยิงโอ้
ให้เด็กกลับ
ทุกคนที่ลงไม่มีชื่อทุกคนใช้ดีเดย์หมด
ชนเสาครับหมอสมดี อ้าวเหยียบเส้นครับได้จุดโทษครับ
ใช้ดีเดย์หมด ใช้ดีเดย์หมด
จุดโทษต้องเป็นเกรวรินทร์นะครับ
ในจุกนะ ในจุกนะเพราะว่ามีคนหนึ่งลงตั้งแต่ปี 18 อ่ะตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ
ถ้ายิงเหมือนซ้อมให้พวกเราทำใจ นู่นแหละครับชั้น3 อาคารครับ
ปล่อยตั้งแต่ปีที่แล้ว
ถ้ายิงเหมือนซ้อม ดูหน้าตาผู้รักษาประตูครับยิงโอ้ จะยิงไปเกรวรินทร์ยิงได้โอ้ โอ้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  ตอนนี้ scoreboard ขึ้นไปแล้วนะ 2-0 หลายคนถามว่าเอ๊ะทำไมมองไม่เห็นเพราะว่ามันเป็น scoreboard
โอ้ยใจเย็นๆเดี๋ยว
บอร์ดแล้วมองไม่เห็นแน่นอน และยิงออกจะให้ต้นมะม่วงเก็บบอลแต่มะม่วงเก็บไม่ได้ เก่งชัชวาลและยิงเนี่ยเกตวรินทร์เก่งชัชวาลเอาแล้วนี่ครับ
คราวนี้มัน
แน่
เออ
ตอนนี้จะต้องมานิดนึงเนื่องจากแฟนคลับตามมาเยอะ
สะใจไหมล่ะ ไอ้ก้อยตั้งท่าจะมาแบบถามแบบว่ายังมีตังค์
จะ
ไปแล้วเตะครับเกตวรินทร์
อยู่แต่นั่นนะบอก ลุงบอกว่า
ยังแก้ตัวไว้ทันครับ
ต้องเพลงมันกระแสมา
เออแล้วเห็นเฮ้ยมันลงให้เอง
ตะวันนนทกูลวันนี้ก็
ให้น้องด้วย
งานที่บุรีรัมย์นี่
โทษ
งานที่บุรีรัมย์นี่ตะวันนนทกูลนี่ถือเป็นแขก VIP ของแคปเดวีครับยืนคู่กันเลยครับ
เมื่อกี้ขาตั้งกล้องดีดีดีใช่ไหมอ่ะงั้นน้อง เลิศ
ตอนนี้บุกเดียวมาตามพัชดลมาเก่งชัชวาลและลูกนี้
เอานี่ก่อนแล้ว เป๊กระเป๋าเกะกะเปล่า
มึงก็อยู่ของกูดีๆ กูก็ไม่ได้ไป อะไรมาด้วยนะแซวแต่ไรเดอร์นะ โอ้โห แล้วมันพูดมาพวกมึงนี่แตกฮือเลยไม่อยู่เพื่อนกูเลย จานบา อาฟาดมาโรนัลดินโญ่ ไม่ทันครับ ตาลพัสดล ทำอะไรไม่ได้และจังหวะนี้ตาลพัสดลขายาวกว่าแต่ว่ายังไงดึงหลอกและส่งแบบนี้ มันส่งให้ใคร ส่งปุ๊บกระเด้งขาทันที คุมได้ทุกอย่างครับยกเว้นน้ำหนัก เก่งชัชวาลกำลังเทสมีไฟขาหลอกครับและลอดตา
ทำไมไอ้ยิ้มแบบนี้ทำไม
ลูกครับแม่จับบอลจังหวะนี้
ไปทำอะไรมาอย่างนี้เหรอ
บอลแค่นี้มันจะจับไกลตัว
ไม่ยิ้มเลย
เป็นลูกเตะมุมครับ
มายิ้มแบบนี้แปลกๆ
บอลออกหลังไปเตะมุมครั้งหนึ่ง
ดีไหมอ่ะ ดีไหมอ่ะ
ยิ้มแบบยิ้มให้เราอ่ะ
ตาลบอกว่าห้ามแซว
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
เก่งชัชวาลชี้ เปิดโด่งมายอดมะม่วงนี่ครับโอ้โห สามารถฟาดยอดมะม่วงได้ครับ
ไปดูบอลก่อนอย่างนั้นน่ะ
มาจังหวะนี้
แต่เดี๋ยวมืดเราก็
ขอเชิญนักฟุตบอลทั้งสองทีมเต้นงัดทั้งงัดครับ โอ้ย
อันนี้มันคือรู้สึกอยู่ในใจหรือเปล่า
เห็นประตูแล้วครับ3-0เปลี่ยนเอาตะวันมนต์กูลลงไปครับ นักเตะสายเขียว
ความรู้สึกในใจ อย่าถ่ายกู
เปิดมานี่
เหนื่อย
ทำชิงกับมะม่วงครับ เขาชอบคุยกับพืชใบเขียวครับขนาดกันเป็นมิตรกันกับพืชใบเขียวรักโลก เตะไป โอ้ย
ให้พี่บอกน้องบอกไหม
มีคำอะไรนะพี่โบคำอะไรนะ
ไม่เอาแล้วมันผ่าน
อะไรนะ
แพ้กับแพ้เจอกันนะครับ เป่ายิงฉุบถอดเสื้อนะครับแต่ถ้าแพ้รอบนี้ถอดกางเกงเลยนะครับ
เอาลูกให้ยิ้มภาคก่อน
เตะบอลเป็นไหมอ่ะ
เบสสรุปเป็นต้องร้องเพลงไหมเนี่ย
พักครึ่งใช่ไหมช่วงพักครึ่ง
หยอดเหรียญได้เลย
สองเพลงใช่ไหมคะ
เท่ากับเหลือ 2 quarter ของแต่ละทีม
จ้าโอ้จ้า ไม่ของขับก็ได้
โอเคครับคู่นี้แพ้
เอา
แต่ถ้าชนะเข้าไปรอชิง
ทีมเดียวกันไง ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วบาจี้ด้วยนะ ไม่ดุใช่ไหม รอเบนซ์มากำแบงค์แฉะไปหมดเลยอ่ะ
โอ้โห น่าเชื่อครับมีซิกแพค32ซี่เลยครับ
ยืนตรงนี้แล้วกลัว
ถอดเสื้อมาแล้วเห็นซิกแพคชัดเจน
เออใช่กลัวลูกบอล
ผู้เล่นเมื่อสักครู่นี้ที่ล้มน่าจะมีอาการบาดเจ็บไอ้ยาว
มาแต่ละทีเสียงน่ากลัว
ก็ถ่ายรวมไง
รองเท้า ยังเอาบอลกลับขึ้นมาได้ อาจารย์จะตั้งเตะครับ ยิงลูกนี้ทัชบอล นี่นะครับ ถือกล่องรอรับบริจาคอยู่นะครับ มีมากทำมากมีน้อยทำน้อยแล้วแต่กำลังศรัทธาครับโครงการช่วยเหลือแม่และเด็กนะครับ ลูกผู้ต้องขัง
ช้าสิลูก
เรื่องอะไรครับ
เล่นช้าๆหน่อย
ไว้แสบ ไว้แสบสาแหลกขาด นะครับ อะไรนะ
เช็ค
โครงการ2นะครับโดยพี่เก่งชัชวาลนะครับ
เช็ค
อันนี้ร้องเพลงก่อนหรือว่าเตะเลยครับ เห็นมีพูดว่าเช็คเช็คน่าจะร้องเพลงก่อนครับ
เช็ค คิงจะร้องหรือเปล่าล่ะคิง
ไม่
นะครับผม อ๋อ พักไปหนึ่งเพลงก่อนนะครับ การแข่งขันวันนี้บอกเลยว่าดุเดือดมากๆนะครับผมแต่ที่ดุเดือดมากกว่าการแข่งขันนั่นก็คือยอดบริจาควันนี้นะครับวันนี้แบบว่าต้องได้เยอะแน่นอนครับมีใครจะบริจาคเพิ่มไหมครับช่วงนี้เดินเข้ามาได้เลยครับ เดี๋ยวแม่เดินไปก็ได้ครับ นี่ โอ้โห ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับฝั่งนู้นช่วยทำมาหากินดีมากเลยนะครับช่วยบริจาคด้วยก็จะดีกว่านะครับ อีกหนึ่งเพลงเดี๋ยวระหว่างนี้ก็พี่ๆเขาก็พักอยู่นะครับน้องจบเพลงนี้ปุ๊บเราจะเข้าสู่การแข่งขันอย่างเต็มรูปแบบก็คือโกหนูนั่นเอง ขอบคุณมากนะระหว่างนี้ นะครับที่พี่ๆเขา จะลงสนามกันแล้วนะครับผมก็ร่วมทำบุญกันได้นะครับ คุณรักครับเดี๋ยวเบนขอสิ่งได้ไหมพอดีว่าเตรียมมาเหมือนกันครับผมเตรียมมาทำบุญเหมือนกันครับ แต่ว่าซองนี้ไม่ใช่ของเบนคนเดียวนะครับเป็นของกลุ่มแฟนคลับเบนนะครับผมก็ขอมอบให้คุณรักเลยนะครับ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากมากนะครับขอบคุณเบนซ์ AF12 นะครับแล้วก็แฟนคลับของเบนซ์ทุกๆคนด้วยที่มาร่วมกิจกรรมในงานโกล์หนูค่าเทอมหนูในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับถ่ายรูปสักรูปหนึ่งครับ
เอาเรื่องผักขั้นทำไมอ่ะ ไม่เราจะถ่ายรูปกับพี่
นี่ไง
นี่ไง ให้พี่เต้ถ่ายอ่ะ
เดี๋ยวค่อยถ่ายสี่คนทีเดียวไหมอ่ะ
เออไปไป
โอเค ได้ครับ
ถ่ายรูปสวยขอด้วยนะครับ
ถ่ายสูงแบบสูงมาก
พี่กระชาพี่กระชาขอรูปเดียวหน่อย เฮ้ยเขารู้
ปรากฏว่าไปถึงรถโดนสนุกอยู่
ใช่ เราสั่งไว้สั่งยามไว้
มาก่อนมาก่อน
ดีกว่าดำเนาะ
มืดไหม
ไม่มืดไม่มืด
เขาคำนวณมาแล้วนะ
คำนวณอะไรจ๊ะ
คุณแนนใกล้ถึงยังครับ
อีก5 นาที
แป๊บหนึ่ง
ไม่มันมีธนาคารไอ้ตรงเนี้ยพระราม 9อ่ะพรีเมียร์
เขาไม่ยอมขึ้นเครื่องนะแนนนะมันเครื่อง
ไปกรุงเทพ
ขึ้นเครื่อง
กรุงเทพสามารถปิดทุ่มหนึ่ง
ไปลองดูก่อนก็ได้
ใช่อยากไปลองแบบเผื่อ
ที่ไหนจ้าไปดู
ถามอะไรตรงๆเลยโอ้โห
มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยทานทานทานเชื่อป่ะ
ใช่อีก5 นาทีทุ่มบ่ทัน
มันปิด2 ทุ่ม
เป็นปิด2 ทุ่มมันไม่ปิด
ใน
ไม่เอาเราไม่ทะเลาะนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้น้องลองไม่เป็นไร
ในห้างอะปิดทุ่มหนึ่ง
ยืมของป้าแม่โอนก่อน
ระวังรถ ระวังรถด้วย
พูดเล่นไม่โอนไปไหน
พี่วานระวังรถ
ไม่มันมีประเภทที่ใส่ ATM นะลูก
เดินมาข้างหน้า
มันไม่มี
เธอคิดซิคิดซิเร็ว
คิดปีนี้ตลาดนัดไอเดือนนี้ตลาดนัดมีเปล่าลูกใช่ไหม
เราว่างอยู่ด้วยอ่ะเราว่าง
ดูจับว่าง
เราจะได้ใส่ตารางงานเธอ
ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้มา
ว่างอะสิ
เราจะได้ใส่ตารางงานเธอลงไป
เมื่อกี้ข้าวก็มาฝากพี่เต้ไปนะ ที่สองถุงที่สั่งไปอ่ะคนๆอ่ะเมื่อกี้โอนไปแล้วฝากพี่เต้ไปที่ร้านแล้วค่ะเดี๋ยวแวะไปเอา
ถึงไหมน้องไม่ตรงนี้คือกลิ่นน้ำเน่า
เหม็นเหม็นน้ำเน่า
อ๋อมันมาจากบึงก็ปะใช่ค่ะตรงนั้นเป็นโคลงอยู่เลย
เมื่อคืนบ้านใครไฟดับบ้างอ่ะ
ไม่ดับ
ไม่ดับ
ดับเหรอ
ไฟตรงไม่ดับ
ร้องไห้เลยอ่ะ
เจ๊บ้านไฟดับทำไงอ่ะ
ไฟตรงใช่ปะล่ะ
คิดไม่ทันมึงก็เล่นอะไรมึงเล่น
ฝนตกแรงอะ
มันได้โยน
คอนโดเบนซ์อะนะ
นานเหรอเบน
ดับทั้งหมดเลย
เบนมันดับนานเหรอ ดับนานเหรอคะ
ประมาณ2-3 ชั่วโมงตอนตี
ฮะ แล้วเราทำไงอ่ะ
เออ แล้วทำไงอ่ะ
ตี 3
แล้วเบนซ์ทำไง
ก็ต้องเดินออกมาข้างนอกอ่ะเพราะอยู่ในห้อง
มันร้อนใช่ไหม
ไม่บอกพี่เต้
เออไม่บอกเรา
พี่เต้ต้องทำยังไงเหมือนตอนไฟ
เราจะรีบพุ่งไปเดี๋ยวนั้นเลย
เหมือนตอนที่ไฟ
ไปน้ำอยู่บ้านเรา
จะไปซ่อมเสาไฟฟ้าให้
แหม
เป็นออกไปเดินข้างนอกเหมือนตอนช่างหัวมัน
น้องเบนจะลงจัดทริปเดือนไหนอ่ะ
ครับยังไม่ได้คิดเลยแต่ว่าก็อยากจัดเนาะอยากไปเที่ยวแบบว่า อยากไปเที่ยวไปปลายปีอากาศเย็น
ออกไปปลายปีเลยเหรอ
ๆน่าควรจะเป็นปลายปีไหมหรือว่า
อ้าวใช่สิ
ต่างประเทศ
มันเย็น
ในประเทศอะครับ
เหรอต่างประเทศไม่มี
ก็ต้องไปปลายปีเลยทั้งคู่แต่ยังไม่ได้คิด
ในประเทศปลายปี
ในประเทศ
ไม่ได้คิดเลยจังหวัดในประเทศไทยก็น่าเที่ยวเยอะมากเลยนะ
เมืองกา
ชอบไปเที่ยวแบบไหนชอบไปเที่ยวแบบไหน
ก็สวยนะ
เห็นด้วยค่ะ
ใช่ถ้าใกล้ๆก็เมืองกาญ
เมืองกาญ
ไปเที่ยวหลังไปลงแพ
โอ้โหเชี่ยวหลานก็ต้องบินก็ใช่แต่ก็น่าไปเนาะแต่ต้องบินไปแหม
แหม
เรียกเชี่ยวหลานเลยนะ
เที่ยวหลานเถอะดี
เมืองกาญ
จริง
เขื่อนสี
เหมือนบังคับให้ไปเพราะมันไม่มีสัญญาณ
โหเขื่อนสีเข้าไปไม่มีสัญญาณเลย
มันเล่นไม่ได้เราก็เล่นไม่ได้เว้ย
โมไปมาแล้ว
ไปไงแม่เขาก็อยากรู้ไงว่าน้องอยากทำอะไร
ไปที่ไหนก็ได้ที่มีเน็ต
ต้นทุนแพงแน่นอน
อ๋อไม่เพื่อนป้าแมว
เอาละเอา
แล้วรถทุกคนเหรอ
แล้วรถทุกคนหรือ
ค่าเดินทางนะครับ ตั๋วเครื่องบินก็
ไปเรือบิน
มันก็ต้องบินเท่านั้นแหละ
ที่พักมันไม่ค่อย
จะบินไปลงสุราษฎร์ก็ได้แต่ก็แพงอยู่ดีเนาะ
ไม่แต่กว่าจะต้องปลายปีมันเก็บตังค์กันได้อยู่แล้วแหละจัดอะ
เบนต้องบอกเนิ่นๆแล้วฮะ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยววันเดือน10คือเดือนตุลาเนาะ
ตุลา
ใช่จ้ะ
ทำไม
10ต้องเดือน10
ก็คงไม่ใช่กันยา
เดือนจะหายไปเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
ไปเที่ยวเหรอ
เมชอนมาทัวร์เอเชียไงกะว่าจะไปดู
จะไปตาม
สิงคโปร์แล้วก็
ชอนเมนเดสใช่ไหม
ใช่
น้องตาม
เออใช่มา
เต้ถามน้องสิเดือนหน้าไปส่งได้ไหม
เบนหายไปเลยเบนก็ส่งรูป
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวถ่ายรูป
คลิปอะไร
พี่เบนเดือนหน้าพี่เบนมีไปไหนปะมีไปไหน
ไปส่งได้ไหม
ทำไมอ่ะ
เปล่า
ไปไหนไกลๆ
พฤษภาไปส่ง
ถามไม่เฉย
ไม่รู้เหมือนกัน
เหรอ
ไม่รู้ตลอดอ่ะ
ทำไมวันนี้มาช้า
<laughs>
ไม่พี่ถาม
วันนี้มาช้า
ไปทำอะไรมา
วันนี้เหรอ
เดี๋ยวจี้
บอกได้บอกได้ไม่เห็นเป็นไรเลย
วันนี้ไปธนาคารมาเนี่ย
เหรอ
ยังไม่เสร็จธุระเลย
ธนาคารนี่มันต้องซับซ้อนมากเลยเนาะ
ไม่ที่ถามนี่ไม่ใช่จะตามไปจะถามว่าไปส่งได้ไหม
ไปได้ครับไปส่งได้เป็นเดินทางคนเดียวอ่ะโอ้โหจะร้องไห้
ที่
ฮะ
เอาพี่เต้ไปเป็นเพื่อนไหม
แล้วทำไมต้องเดิน
เออทำไมอ่ะทำไมต้องไป
ก็ไม่มีใครไปด้วย
คนอื่นเขาไปก่อน
เขาไปก่อนแล้ว
ไปไหนเธอไปไหน
พี่เต้ไปเป็นเพื่อนเปล่าอยากไปเป็นเพื่อนเปล่า
เขาเล่นไปแล้ว
เต้เบนขึ้นที่ไหนดอนเมืองหรือสุวรรณภูมิ
กูได้ยินเขาตอบอยู่
สุวรรณภูมิครับ
สุวรรณภูมินะเต้
ไปส่งได้ป่ะ
เดี๋ยววันที่เท่าไหร่
ดอนเมืองมีไปลงอังกฤษด้วยเหรอ
ไม่มี
เป็นวันที่เท่าไหร่
ดอนเมืองมีไป
อุตส่าห์ซื้อราคาถูกมีถูกกว่านี้อีก
กี่โมงช่วงไหน
วันที่เท่าไหร่
เบนช่วงไหนช่วงไหนเช้าเย็นค่ำ
ยังจำไปไม่ได้
ยังไม่ firm
firm นั่นแหละแต่จำไม่ได้
กี่โมงลงบอก
มาแล้วนี่ไง
กลับได้เลยใช่ไหม
กลับได้แล้ว
ตายแล้วเนนไม่ทันละไป
มาจากไหนเนี่ย
มาจากไม่ขึ้นเครื่องเลยนะยอมตก
อ้าวสวัสดีน้องเบนน้องเบนได้กลับแล้ว
บีมจากอุบล
จากอุบลเลยเหรอ
ไปถ่ายรูปก่อน
ไปสิ
เอาแนนเข้าถ่ายก่อนดิน้องรีบไปนะ
ไปไหมไปไหม
น้องรีบ
อุบลเนี่ยมีอะไรนะ
อุดรอุดร
นี่ไงต้อง
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็นเพื่อน
อุดร
อุบลก็
อุบลผ่านอังกฤษ
อุบลเหรอ
อะไรคือไฮโล
ทำไมมันไปทางนั้นได้ยังไง
ไม่ดีนะคะช่วงนี้ ช่วงอาวุโสแล้ว
ไม่รู้เห็น
เนี่ย พออยู่มานานก็รู้เห็นรู้กันหมดเลย
ไปถ่ายที่ใช้ไม่ใช้
เล่นจะจัด
เฮ้ยไม่ใช่จะมาไม่เป็น
อันแน่ถ่าย
แต่เรื่องนะ
จัดสองคลิปใช่ไหม
ให้
ใช่ แต่เดี๋ยวจะขอดู
อันนี้เลนส์ fix เหรอ อุ้ยทำไมมามองไม่เห็นอ่ะ
ถ่ายเป็นมะ
อ๋อเห็นแล้ว
ถอดแว่นก่อนอาจจะเห็น
ไม่เป็นจอมเลย
อุ้ยเราขอโทษเราไม่ได้ถ่าย
ฮะ
เราไม่ได้ถ่าย
ไม่ถ่ายอะไรจ๊ะ
ไม่ได้ถ่ายคลิปเมื่อกี้ไม่ท
อ้าวเปลี่ยนท่าถ่ายไม่ติด
ำเกรงใจแนน
โอเค
นี่ไง
ยังไม่โอเค
ดูดิ
เปล่าพี่ว่า
ไม่มีแต่เบน
ถ่ายไม่ทัน
เดี๋ยวรอบแมตช์หน้ามันเล่นเล่นบ้างนะ
จริงป่ะจ๊ะ
ใส่ชุดแบบ
ใส่ชุดแบบ
เออ
ไปฝึกมาก่อนนะ
ตีเกินเหตุอ่ะ
ที่ให้ดูอ่ะที่ให้ดูอ่ะ
นักบาสนักบาส
กาเปล่า
มาเล่นบอลนะพี่
เอารูปพี่ตีให้ดูดิ
เห็นแล้ว
ที่ให้น้องดูอ่ะจ้ำม่ำเลย
อวบอันเลยนะ
เบนเคยเล่นบอลไหม
เคยเล่นเหมือนกัน
อ๋อเพื่อนเหรอ
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ไม่ได้เล่นนะ
อยากดูแข่งแบดเออตอนนั้น
เอออยากดูแบดอ่ะ
เน้นวันที่สามนี่ร้องเพลงใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเพลงเก่ามีร้องเพลงไหน
ก็คือเพลงใหม่ทั้งหมดแล้วก็เพลงเก่าทั้งหมด หมดแล้วครับไม่มีเพลงอื่นเลย
ที่ส่วนตัวอะไรพวกนี้ร้องหมด
ร้องกี่เพลงอ่ะพี่เบน
เราก็จริงๆอ่ะงานนี้ก็อาจจะร้องแต่ว่ามันไม่มีเพลงสนุกเลยอะเนาะเดี๋ยวออกเพลงทำเพลงใหม่ก่อนแล้วกันก่อนถึงวันที่สาม
พี่เบนร้องกี่เพลงอ่ะวันที่สาม
วันที่สามครับร้องประมาณเยอะอยู่นะ
กี่เพลง
ประมาณ7เพลง
โห
ประมาณมินิคอนหนึ่ง
มินิคอนบอก
เลยเนี่ย
7 เพลง7 เพลง
หนึ่งมินิคอนเต็ม
เบนบอกด้วยเพลงอะไรจะได้ช่วย
ใช่จะได้ไป
ๆก็คงเป็นเพลงที่แบบหนุกๆที่เบนลองร้องไปพี่เบิร์ดอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีเพลงใหม่ที่
ไม่ใช่หมายถึงเพลงของเบ้นอย่างได้หน้าลืมหลัง
รักเธอประเทศไทยของพี่เบิร์ดด้วยปะ
ร้อง
รักประเทศไทยของพี่เบิร์ด
ของใครแล้วนะ
หลังออเคสตรา
ใครบอก
เราเธอประเทศไทยเบนบอกของเบน
นั่งดูคลิปแล้วขำมากเลย
ขยี้
เพลงที่ไฟดับวันนั้นร้อง
คลิปตอนเล่นเกมด้วยเหรอ มีที่ลง
กลัวเลยอ่ะกลับไปแล้วเป็นกลัวเลยอ่ะ
ไฟมันดับสองทีใช่ไหม
ใช่เพราะเบนอย่างที่บอกเบนตีความเพลงนี้ไว้ลึกมาก
มันไม่ละครกระสิบ
บันไดสีแดง
เพลงนั้น
คือเบนตีความเพลงนี้ไว้ลึกมากตั้งแต่ตอนเป็นซ้อมมันจะมีช่วงที่มันลึกมากเลยอ่ะแล้วมันไม่ถึงสักทีตอนเป็นร้องมันก็ไม่ถึงก็ไม่ถึงไม่ถึงก็ไม่ร้องแล้ว
บันไดอ่ะ
มันมีอาถรรพ์
มันเป็นเพลงของใคร
ก็ดี
จริงมันเป็นเพลงบันไดสีแดงเป็นเพลงของแบบเป็นชีวิตมาก่อนนะครับ แล้วก็ พี่ ฮิวโก้มาทำใหม่
เข้าไปสืบแล้วเป็นของฮิวโก้ ของ
ตอบเป็น
พี่
ไม่ถามไป
พี่เต้อยากรู้ไง
ไม่ต้องรู้หรอกเดี๋ยวก็เห็น
พี่เต้จะได้ไปส่ง
อยากรู้มาก
เต้รูปนี้รูปใครอ่ะขอยืมหน่อย
รูปเต้
เหรอ เบน
น่ารักไหม
เฮ้ย
เราถ่ายน่ารักไหมเบน
น่ารักน่ารัก
มาทำ
ไป
หน้าจอไว้ประมูลแล้วกัน
ไม่ใช่หมายถึงคนถ่ายนะหมายถึงคนโดนถ่าย
เคยชมเรา
แน่นอนอยู่แล้วอันนั้น
เอาเสื้อนั้นไว้ประมูลแล้วกัน
อันไหนครับ
เสื้อไหน
โดน
อ๋อใช่
เขาให้นั่นเลยอ่ะ
เสื้ออะไรประมูลอ่ะ
เสื้ออันนั้นมันคืนร้านเขาไม่ได้อ่ะเพราะว่าสติกเกอร์มันแปะแล้วพอลอกออกมา
ไม่ใช่
มันจะเป็นหรอ
เต้บอกว่าดับเครื่องแล้วค่ะ
กูลงดีกว่า
ไปเถอะเบนไม่ทันนะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเบนขอตัวก่อนนะครับ
ทันเหรอไม่ทัน
ไม่ทันแต่มันไม่ทัน
ไม่ทันแล้วเบน
อะไรครับได้เดี๋ยวดูให้นะครับ
กี่โมงอะครับ
ไม่ทราบยังไม่ทราบเลยครับนู่นอ้าวไปไหนแล้วพี่เต้
นู่นอยู่นี่อยู่นี่
เดี๋ยวไปส่งที่รถด้วย
เราอยู่นี่จ้ะ
บอกด้วยเนอะ
ขอบคุณมากนะครับ
เอ๊ะแต่เราต้องเอาป้ายไฟไปเราต้องไปเร็ว
ทำไมคะ
ถ่ายพี่ก็พูด
อ๋อไม่เลยไม่เป็นไร
จะได้ไปเอาป้ายไฟลูก
โชคดีนะครับครับผม
ทั้งที่ส่วนตัวอะไรมาให้หมดทั้งนั้น
แล้วเพลงใหม่ตกลงมายัง
ร้องทำแล้วทำแล้ว
ร้องวันนี้ไอ้ตะเกียนร้องเพลงสองเพลงตะเกียนก็โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวไปเอากระเป๋าแป๊บนึง
เมื่อกี้